สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's Fan Game Playable Animatronics ครับผมนะ อีกหนึ่งแฟนเกมที่จะทำให้เราสามารถเล่นเป็นพวกตัวละครหุ่นไปฆ่ายามได้ผมนะ ท่านก็รู้ผมชอบเล่นแนวนี้ ผมเล่นแทบทุกแฟนเกมที่มีแบบนี้ผมนะ เพราะมันสะใจดีตอนเล่นหุ่นไปฆ่ายามผมนะ อันนี้ เปิดมาก็งงนิดนึงคือเอฟเฟกต์ภาพตะการตามากนะ แต่มันไม่มีเสียงดนตรีเลยเหรอนี่เงียบๆผมไม่ได้ปิดเสียงนะ มันไม่มี <laughs> เอาเป็นว่าลองเข้าไปดูถ้าไม่มีพอจะต้องใส่ดนตรีเข้าไปทีหลัง มาดูก่อนว่ามันมีไหมโอเคมาลองกด play มี multiplayer ด้วยเหรอส่วนใหญ่แฟนเกมที่ multiplayer ไม่ได้เล่นสักที <laughs> ทำเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้งานจริงสักทีมา เล่นเลยก็แล้วกันโอ้ มันคล้ายๆนั่นเลยนี่ Custom อ่า Custom ไหมชื่อเกมลืมเออเมนูคล้ายกันเลยเอาเป็นว่าทุกท่านรู้ว่าผมหมายถึงอะไร <laughs> ถ้าใครที่ตามผมเออ เออมันคล้ายนั่นมากเลยเนี่ย เออคล้ายเลยแหละเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีตัวละครพิเศษแบบนั้นแต่ว่ามีหลายตัวให้เล่นอยู่นะ เฮ้ยมันเจ้าเดียวกันบอกว่าไม่ใช่ดิ <laughs> มันคล้ายมากเลยแต่ว่ามันคนละอย่างกันไม่ใช่เหรอ เอาว่าลองเข้าไปดูจะได้รู้มันคล้ายไหมผมนะขอเล่นเฟรดดี้กันแล้วกัน ไม่น่าใช่เจ้าเดียวกันนะ <laughs> แต่มันคล้ายไอ้นั่นมากที่ผมเคยเล่น โอเคเสียงมาและเคอย่างดังลดแป๊บ <laughs> โอเค คือมันคล้ายแต่ว่ามันไม่หรูเท่า อ่าแล้วก็เข้ามาผมนะนี่แล้วก็เป็นอันนี้เดินดุยดุย <laughs> เฮ้โอเค Mysterious Laugh เรามี skill นั้นนะผมนะใช้ยังไงอะกดที่ขวาปะ กดกดอะไรวะชิบหายแล้วไม่รู้ ใช้ skill ไง กด F กด F แล้วเราจะหัวเราะผมนะเฮ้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  เออคล้ายจริงนะ เนี่ยเราก็จะมายามคือเอนโดโอ โดนเจอผมนะโอเค <laughs> skill เราทำอะไรได้อะมันมีบอกบ้างไหมเนี่ย <laughs> เออมันน่าจะเป็นแฟนเกมของแฟนเกมก็ว่าได้ผมนะคล้ายเหลือเกินคล้ายจริงๆเออ นานๆจะกลับมาฉากของแล้วคือมันดูดูมันสายไปสายมา ทำไมมึงสายไวขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> ดูแม่งสายโอ้มันจ้องอยู่ผมนะตอนนี้มันจ้องและแอบเข้ามาเอ้ยวันนี้นี่ได้เรียบร้อยโอ้โห
I hope you enjoyed my visit.
เย
I've got a special delivery just for you.
่ เสียงตอนจบก็คล้าย <laughs> นี่มันแฟนเกมก็แฟนเกมเลยก็ว่าได้นะเออ Fazbear and Friends นี่คืออะไรอ๋อนี่ไงดู skill เออ F เพื่อ speed boost โอเค อันนี้ไม่มีความสามารถนะผมนะอืม Join Discord อ้าว <laughs> บอกอันนี้ไม่มีความสามารถนะ แต่เกิดใครอยากจะแนะนำว่าอยากให้มันความสามารถอะไรก็ไปเข้า Discord เอางี้เลยแหละ <laughs> Foxy the Pirate กด F เพื่อวิ่งเหมือนเดิมใช่ไหม Withered Freddy ไม่มีความสามารถ Withered Bonnie รู้สึกเกมนู้นไม่มีสองตัวนี้ป่ะ อืมจำชื่อไม่ได้อ่ะ Five Nights Simulator ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะ น่าจะ Toy Bonnie เอฟ ทู Active Night Vision Toy Bonnie มี skill Night Vision Goggle ก็คือเห็นในที่มืด <laughs> Mangle ไม่มี Springtrap กด F เพื่ออะไร อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวไปลองมันไม่ยอมบอก Nightmare ไม่มี F to Claw กด F เพื่อ claw คือข่วนนะ เดี๋ยวผมจำอะไรที่มันน่าสนใจแล้วไปลองดีกว่า Ennard กด F เพื่อเข้าไปใน vent ของออฟฟิศอู้นี่ก็น่าสนใจนะ หาอะไรที่แปลกอะไรที่เราเหมือนเคยลองแล้วก็นั่นไป อันนี้เพื่อ eject บอลบอลอันนี้เราเคยลองแล้ว ไม่มี Lefty นี่อะไร ไม่รู้ผมนะ Scrap Trap ไม่มี Ability Molten Freddy Glitchtrap โอ้ สามารถ glitch ของต่างๆ รอบๆได้ด้วย F เหมือนผมเคยลองนะ Jack O Bonnie ไม่มีไม่มี โอเค งั้นก็มาจำตัวที่เราน่าไปลอง อืม F เพื่อวิ่งไปที่ Night Guard อืม อันนี้ค่อนข้างธรรมดาไปหน่อย มีอะไรมั่ง Springtrap อันนี้น่าสนใจไปบอกว่าทำอะไรได้ เดี๋ยวผมจะลอง Springtrap ก่อน Springtrap แล้วก็ Nightmare Bonnie อยากจะรู้ว่า claw ข่วนเนี่ยคืออะไร Ennard ก็ด้วย Springtrap Nightmare Bonnie Ennard นะ นอกนั้นเหมือนลองแล้ว Lefty โอเค แค่นั้นตีตัวอันนี้ก็น่าสนใจ Glitchtrap โอเคครับผมนะปากงั้นเราไปลองกันเลย เริ่มจาก Springtrap เย่สีแม่งแดงเลย ชื่อ กด F มันทำอะไรได้ผมนะ น่าสนใจ อู้ระทึกอยู่นะ F เพื่อชื่อ skill เขียนว่า scare ก็คือหลอกให้กลัวอะไรอย่างงี้มั้ยเคลเออ แต่ฉากมันแลดูไม่เหมือนอยู่นะ ฉากแลดูเหมือน original มากกว่า คือใน simulator นี่รู้สึกว่าฉากเขาจะปรับใหม่หมด แต่นี้ยังคงความเป็น original ของเกมหลัก เท่าที่ดู เออเว้ย เข้าไปคลานได้ปะก้มได้ไหมก้มได้ เฮ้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 ดูคลานดิเฮ้เฮ้ดูดิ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 เออถ้าคลานก็แปลกใหม่ดี F เพื่อ scare คืออะไร เดี๋ยวผมขอคลานไปที่ห้องนั่นก่อนนี่ป่ะ นั่นยามป่ะเนี่ย เรากำลังคลานเข้ามาผมนะไม่รู้จะโผล่ไหน ปกติแล้วต้องไปโผล่ที่ห้องออฟฟิศ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปลองกด F ดู ค่อนข้างไกลในช่องแอร์ นั่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่นึกว่าปุ่มอะไร ฮะ โอ้นึกว่าคลานมาตั้งนานแล้วทางตันนี่ร้องไห้เลยเนี่ย มันแลดูไม่เหมือนจะเป็นห้อง ยาไหมเราคลานมาที่ไหนเนี่ย map ค่อนข้างจะกว้างนะ ชื่นชมอย่างหนึ่ง map ค่อนข้างจะกว้างน่าดูไม่จำกัดเหมือนกับโอ้นี่ไง คนนะผมนะโอเคกด F คืออะไร ฮะ คืออะไรวะ ฮะ คืออะไรอะ ฮะ คืออะไรอะ มันไม่ได้เขียนบอกด้วยผมนะกด F คืออะไรแล้วเหมือนกด F แล้วตุกลับมาที่เดิมเหรอ คือกด F แล้วกลับมายืนจุดเดิมหรือยังไงอะไรของมันวะ โอ้ อ้าวฮะว่าวัดฮะ ไม่ดิ เรายังอยู่ตัวเรายังอยู่ที่นั่นแต่เหมือนเราควบคุมตัวอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเราควบคุมตัวอื่นอะไรแบบนี้ว่ะ <laughs> เออตอนที่มันกด F แล้วเราควบคุมตัวอื่นเราไม่ได้กลับมาที่เดิมเราควบคุมตัวอื่น เออแล้วผมก็กลับมาในจุด Springtrap แล้วก็หลอกตอนท้าย เออเว้ย <laughs> แปลกดี เดี๋ยวใครรู้ก็บอกผมแล้วกันแล้วไปลองตัวต่อไปดีกว่า Nightmare Bonnie ใช่ไหมที่เราจะลอง เจอ skill claw ข่วนนะผมนะมันจะข่วนยังไง บอกแค่ว่ามันจะข่วนแต่ไม่บอกว่าข่วนยังไงเราเลยต้องมาลองเอง <laughs> มา Nightmare Bonnie claw นี่ไง โหยค่อนข้างจะมืดเนี่ย แบบนี้ อันนี้น่าจะคล้าย Simulator อยู่ ยับ กดลองเลยไหม คืออะไร คืออะไร claw ฮะ มันไว้ใช้ตอนไหนอ่ะ เมื่อกี้กดไปเหมือนไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวรอ cooldown skill ก่อนแล้วค่อยไปใหม่ ถ้ามันมืดอย่างนี้วะนี่ห้องเด็กอยู่นี่เอานี่ไงเนี่ย มืดมากเลยนะ ไม่เห็นไฟฉายเด็กมาเลยมันจะมาไหมเนี่ยเดี๋ยวผมยืนรอ skill แป๊บ คืออะไร claw ควร คือถ้าเกิดเล็งไปที่เด็กแล้วกดแล้วมันจะพุ่งไปกระโดดใส่เด็กอะไรอย่างงี้ป่ะไทยเดา <laughs> มา เต็ม เต็มดิ เต็ม โอเค <laughs> เฮ้ยคว้าใช่จริงด้วยมันกระโดดเข้าไปเออกด skill แล้วมันจะกระโดดเข้าไปเมื่อกี้พุ่งเข้าไปเลยอะ ถ้าเกิดเจอหน้าเด็กกดแล้วพุ่งเข้าไปแต่เมื่อกี้ผมพลาดพุ่งไม่ทันมันหันมาก่อน เด็กเกมนี้แม่งหันอย่างไวหันลื่นรัวเลยเกมนู้นยังมีเออค่อยๆไปนะอันนี้แบบ <laughs> สายหน้าเป็นขาล็อกเลยแค่ ใจเย็นโอเคเดี๋ยวผมรอ skill แป๊บนึง ข้อดีของเกมนี้คือมันอัปเดตมาหลายตัวเลยผมเนี่ยไม่ต้องรอเหมือนเกมนู้นเกมนู้นจะว่าไปหายไปนานเลยนะมันอัปเดตหรือยัง เดี๋ยวเสร็จนี่ผมจะไปลองดูมันปกติมันอัปเดตค่อนข้างจะไวนะเริ่มช้าลงรู้สึก โอเคไหม เรารอมันหันไปก่อนไหมโอ เคเอ้ยแม่งไวอยู่ดิดูดิ <laughs> โอเคฮึบปุ้ง มันก็ยังหันมาดูแม่ง <laughs> จะเข้าไปยังไงไว้ห่าเด้ย แล้วคือ Nightmare Bonnie อย่างช้าอย่างนี้ Nightmare Freddy ที่ไม่มี skill นี่จะเล่นด่านนี้ได้แล้ววะ เคลแต่ว่าเพิ่งจะตีสองเองนะ ดูดิโอ้โห อุ๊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 ดูแม่งหันหันอย่างไวเลยเค เออ เฮ้ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ <laughs> อย่างเนียนโดนโดนแน่นอนจังหวะนี้แอบอยู่ข้างหลังแม่ง <laughs> แล้วกด F พุ่งเข้าใส่เลยจากตรงเนี้ย เฮ้ย อ้าวเข้าไม่ได้เวรกรรมโอเคไม่เป็นไรเรามันหยุดก่อนเรามันหยุดตรงโน้นแล้วหลอกธรรมดาก็ได้วะ พอแล้วเลย หยุดดิ ปกติจะหยุดกึกนึงไม่เหรอ แม่งไม่หยุดเลยมันสายซะ แต่ชอบผมนะมีอย่างนี้ด้วยแอบข้างหลัง <laughs> นี่ไงหยุดแล้ว โดนดิมือโง่มองไม่เห็นตัวเลยแค่ตัวกูใหญ่เกิน jump scare เอาพุงกระแทกนะ <laughs> อย่างนี้ก็มีโอเค เดี๋ยวฟัก นะอ่ะลองตัวต่อไป แต่หน้าจอเมนูนี่คือทำทุกอย่างดีหมดแต่เพลงหน้าจอเมนูไม่มีก็มีด้วย Ennard มาลองดีกว่าเป็นยังไงผมนะฮิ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  เข้าไปในช่องแอร์กด F แล้วเข้าไปในช่องแอร์ อืมเพลงบอส Ennard ผมเนี่ย มา โอ้ โห ใช่ไหมตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ผมนะ เราอยู่ธรรมดาจากนั้นเรากด F ปึ๊บ อ้าว ไม่จะทำอะไรได้เลยกด F ต้องไปกดตรงช่องแอร์หรือไง ไหนอะ แล้วช่องแอร์มันอยู่ไหนอะ เคอย่างมืด อืมผมกด ความสามารถรัวๆใช้ไม่ได้โว้นี่คืออะไร นี่ป่ะต้องไปอยู่ช่องแอร์ค่อยกด F จึ๊บ ได้ป่ะ ไม่ได้อ่ะ อะ เอ้ากูโดนเจอมึงเจอกูได้ยังไงเนี่ย skill ใช้ไม่ได้ The fuck อ่ะมันรีใหม่อ่ะผมกดไปแล้วเหรอ กดไปตอนไหนวะ แล้วมันเห็นกูได้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้ผมกดไปแล้วมันได้แล้วเหรอไหนขอลองอีกทีต้องอยู่ตรงช่องแอร์แล้วค่อยกดใช่ไหม แต่เมื่อกี้ผมพลาดอะคือถ้าเกิดว่าเราทำได้คือช่องแอร์ไปหลอกได้เลยอะไรเงี้ยเหรอ รอแป๊บหนึ่ง โอเค วุบ โอ้โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้นี่ไง แล้วก็โดนเด้งกลับมา คือต้องไปอยู่ตรงช่องแอร์แล้วก็กดเมาส์ซ้ายมันก็จะ ไปหลอกเลยงั้นเหรอ <laughs> แต่ผมทำพลาดไปสองทีแล้วเนี่ย <laughs> แล้วมันจะมันมีทางสำเร็จเหรอ กูพลาดไปสองทีแล้วเนี่ย <laughs> โอกาสสำเร็จน่าจะต่ำมาก <laughs> เออแล้วรู้สึกว่าจะมีแค่ช่องเดียวด้วยมั้ง มันน่าจะอย่างนี้ได้แต่ว่าโอกาสสำเร็จต่ำผมเนี่ย คือพุ่งเข้าไปได้เลยโดยไม่ต้องผ่านประตู แต่โอกาสสำเร็จต่ำมาก ขออีกทีแล้วกันนะ go เอ้ยอยากอยากทำสำเร็จอยากจะหลอกสำเร็จด้วยวิธีนี้แต่แม่งยากว่ะ <laughs> จะรู้เป็นยังไง แต่คือเข้าใจไหมอะ มันสายไปสายหน้ารัวๆใช่ไหม ผมมีเทคนิคอยู่นี่ ผมรอมันใช้กล้องแล้วผมค่อยกดอะไรอย่างนี้ เออเรามีมุมซ้ายบนบอกอยู่ว่ามันดูกล้องหรือเปล่าหรือมันยังไม่ดู ไอตอนที่มันดูกล้องอยู่ก็คือกล้อง active ใช่ไหม เราค่อยกดเข้าไป เออโอเคโอเค ตอนนี้มัน inactive อยู่ รอซ้ายบนขึ้นไป active ก่อนแล้วกดเลยปุ๊บยังไม่มา <laughs> มาแล้ว go ได้แล้ว นี่ไงมันมาโผล่ตรงนี้เลยเค เออถ้าทำสำเร็จคือจะปีนเข้ามาโผล่ตรงนี้เลยเอ้ยเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวใช้ได้ใช้ได้ จะเหลืออะไรทีนี้ Glitchtrap ป่ะ เออไอ้ Lefty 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 Sister Location อันนี้ส่วนใหญ่มีแล้ว Sister Animator Lefty ทำอะไรได้ ส่วนอันอื่นที่คิดว่ารู้แล้วถ้าเกิดใครอยากดูต่อกดไลค์กันเยอะแล้วกันนะ เผื่อจะมาลองให้ครบอะไรแบบนี้อันนี้ผมขอลองตัวที่น่าสนใจกัน เพราะส่วนใหญ่มันคล้ายเกมนั้นเลย <laughs> อ๋ออันนี้อันนั้นเลยผมนะกด F คืออะไร Ennard โอ้ คืออะไรอ่ะ อ๋อเราเปลี่ยนเป็น Ennard อ่ะ คือเปลี่ยนตัวเราให้กลายเป็น Ennard เลย เออกด F ปุ๊บจาก Lefty กลายเป็น Ennard อ๋อ เพราะเนื้อเรื่องมันประมาณนั้นใช่ไหม เออเรากลับมาเป็นร่างเดิมไม่ใช่ Ennard ดิทุย Puppet <laughs> ดูก็ Ennard อยู่ได้ Puppet Puppet เออเกือบเกือบผิดเกือบผิด <laughs> คือมุม มุมซ้ายล่างผมนี่กลายเป็นหน้า Puppet เลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเออ นั่นไง แล้วเป็น puppet เรามีอะไรพิเศษอ่ะ มันจะเก่งขึ้นไง เราแม่งหยุดแป๊บหนึ่งสายหน้ามันชาวล็อกเยอะ สายหน้าชาวล็อกเหลือเกิน หยุดสิครับ จะไม่หยุดไหนเลย ดูมัน เอ่อ มันไม่หยุดเหรอ <laughs> มันจะหยุดไหมเนี่ย โอเค เขียวแล้วปุ๊บ โดนหลอกโดย puppet ครับผมนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น puppet จะหลอกโดย puppet แต่ถ้าไม่ก็น่าจะหลอกโดย Lefty อืม คิดว่าความพิเศษคงมีแค่นี้ <laughs> งั้นเราก็ไปต่ออีกตัวหนึ่งครับผมนะ ตัวสุดท้ายของรอบนี้ที่น่าสนใจ อ่า Glitchtrap เดี๋ยวจะรู้มันจะ bug ยังไง Help Wanted Glitchtrap เย่ มันจะ glitch ของรอบตัว มันจะเหมือนไก่นั่นบาที่ glitch แล้วเราเดินทะลุได้อะไรเงี้ย ต้องมาลองดูผมเนี่ย โอ้ นี่คือเงาผมนะโอ้นี่ด่านไหนวะเนี่ย แล้วไง อ้าวออกไปไหนไม่ได้ติดหมด <laughs> เราต้องกด grid ใช่ไหม นี่ไงกด grid แล้วเราจะเดินทะลุเข้ามาได้โห โอเค แต่นี่มันด่านของภาคแรก map original เลยเนี่ยเออประมาณนี้เลย แล้วไงแล้วก็เดินมาหลอกดื้อๆอะไรเงี้ยเหรอโอ้ง่ายไปโอเคเฉียด grid แล้วผมนะพอ grid ออกมาแล้วแล้วไงถ้าเกิดว่ากด grid อีกรอบจะเดินทะลุกำแพงไปได้ปะวะ <laughs> เดี๋ยวรอท่า grid อีกรอบก่อนเมื่อกี้เรา grid ออกมาผมเนี่ยออกมาจากประตู ถ้าผมกด grid อีกรอบนี่ผมเดินทะลุกำแพงได้ปะวะ <laughs> อย่างนั้นเลยปะ กด grid กดไม่ได้ ผมกดไม่ได้นะ น่าจะได้แค่ครั้งเดียวมั้ง grid แล้ว grid เลยอะไรอย่างนี้ เอ้ปาโอ้มีแอนิเมชันใหม่ <laughs> โอเคนะแต่ว่าประโยชน์น้อยไปหน่อยกด grid ครั้งเดียวแล้วทะลุแค่ประตูนะเนี่ย โอเค ถ้างั้นก็พักไว้เท่านี้ผมนะก็ขอบคุณที่ตามชมในครั้งนี้ก็แล้วกันก็โอเคนะอย่างน้อยก็มีอะไรเล่นในช่วงนี้ที่เกม นั้นเขายังไม่ค่อยอัปเดตเกมนี้ก็คล้ายเกมนั้นเลยจริงๆแหละแต่ว่าบางตัวนี่ก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ใช้ได้กว่าเกมนั้นอยู่นะเออโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นแฟนเกมเฟรดดี้อะไรอย่างงี้ก็กดไลค์กันเยอะผมนะอยากผมเล่นแฟนเกมอะไรก็ทิ้งกดคอมเมนต์ล่างได้สำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye good night.